ดวงของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ในเดือนพฤษภาคม 2567 ฮีโร่เพนนะครับ ผู้ใหญ่ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ โปรโมทให้คุณ ได้รับมอบหมายงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือตัวคุณเองถ้าอยากจะไปสอบ ได้สอบติดนะครับ เนี่ย งานราชการนี่คือเหมาะกับคุณมากๆนะครับใครที่ภาคเพียร อ่านหนังสืออยู่ เนี่ยคือ ผลลัพธ์คือ เป็นข่าวดีให้กับคุณนะครับ หรือใครอยากจะเรียนต่อ ปริญญาโทปริญญาเอกก็จะได้เรียนนะ แต่ก็ต้องระวังหน่อยเรื่องสุขภาพนี่คือบางทีหักโหมมากเกินไปนะครับ มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะ ปวดหลังปวดเอวอย่างเงี้ย ส่วน10ดาบนี่คือในอีกด้านหนึ่งคือธุรกิจโรงงาน ขนาดใหญ่ ใครที่ ทำร้าน พวกอะไหล่เหล็กเครื่องยนต์อยู่นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะ เครื่องยนต์แบบใหญ่ๆอ่ะ รถคันใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ก็ อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมาก เนี่ยนะครับ มีเหตุเสียหายขาดทุนนะ มีอะไรในสต็อกนี่คือก็ เอามาขายก่อน อย่าเพิ่งลงทุนนะตอนนี้ นะครับ ให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อนนะค่อยลงทุนเพิ่มนะครับ หรือไม่ก็รอไปปลายเดือนหน่อยนะครับ ร้านเสื้อผ้าแฟชั่นนี่คือก็ยังไปได้อยู่นะ จะได้ กัลยาณมิตรเข้ามานะครับ เข้ามาช่วยเหลือ อย่างเช่นคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเรื่องการเงินเนี่ย เดี๋ยวคุณจะมีมิตรสหายที่ดีเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ธุรกิจมันก็ยังไปได้มั่นคงอยู่นะ การงานของคุณเนี่ย เป็นมาตรฐานนะครับ แต่ว่ามันจะดีในช่วงปลายเดือนหน่อยนะ ใครอยากจะลงทุนอะไรนี่คือใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ ไปปลายเดือนไปก่อนนะ ค่อยลงทุนเพิ่มนะครับ ชาวลัคนาราศีกุม อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ มันเป็นปกติของการทำนายนะครับว่ามันต้องมีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีด้วย นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องไม่ดี นะครับ ก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองจะได้ไม่ประมาทนะครับ